เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกตินะ คราวที่แล้วพูดถึง ตอนที่ มหาชนทั้งหลาย ที่ตามพระเจ้าพิมพิสารมา ก็ครุ่นคิดในใจกันว่าเอ๊ะ อุรุเวลกัสสปะนี่ก็มี ฤทธิ์มาก มีทิฏฐิมากสำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์ แล้วก็พระ ชินสีนี่ก็ เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากอานุภาพมากเนี่ย ใครกันนะ ที่เป็นสาวกหรือเป็นลูกศิษย์ ของของกันและกัน พระพุทธองค์ทรงทราบความในใจของหมู่ชนเหล่านั้นก็ พูดกับ อุรุเวลกัสสปะ อุรุเวลกัสสปะเข้าใจก็แสดงฤทธิ์ ซบ ศีรษะกราบพระบาทของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนแล้วก็เหาะขึ้นไปเหาะขึ้นไปทุกครั้งที่เหาะขึ้นไปก็ลงก็มากราบ ที่พระบาทของ พระพุทธเจ้าจนครั้งที่เจ็ดก็ประกาศตนว่า พระศาสดานี่เป็นพระบรมครูของเราเราเป็นสาวกเราเป็นลูกศิษย์ของ พระตถาคตนี้ ผู้คนก็คิดอีกแล้วโอ้โห พระพุทธองค์นี่ช่างมีอานุภาพมากมีบารมีมาก ทำลายทิฏฐิของ อุรุเวลกัสสปะได้ พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่า เราไม่ได้ทำลายทิฏฐิหรือว่าหรือว่าทรมาน อุรุเวลกัสสปะ แต่เพียงชาตินี้ชาติก่อนเราก็เคยทำทรมานแล้วก็ทำลายทิฏฐิของอุรุเวลกัสสปะนี้ได้ เหมือนกัน ก็คือมีที่มา <laughs> แวะไปซะหน่อยไหมเอาแวะไปซะหน่อยแวะไปสั้นๆเนาะ สมัยที่ พระมหาสัตว์ในเสวยชาติ เป็นพรหมนารทะ เพื่อบำเพ็ญเพียร อย่างยิ่งยวดที่จะมาอุบัติเป็นพระสัพพัญญูนี่แหละนะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ในสมัยพระชาตินั้นเสวยเป็นพรหมนารทะ ก็มาปราบ พระเจ้า อังคติมังอังคติราช ด้วยการ เหาะมา คือตอนแรกพระเจ้าอังคติราชเนี่ย ก็เป็น ผู้ที่อยู่ในธรรมนะอยู่ในธรรม เพราะว่าได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากพระราชบิดามาตั้งแต่ยังเยาว์ก็ยังอยู่ยังอยู่ในธรรม ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยด้วยธรรมด้วยทศพิธราชธรรมด้วยดี แต่ครั้นี้มีอำมาตย์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่ง แนะนำให้ไปฟัง คำสอนของ ชีเปลือยลัทธิหนึ่ง บอกว่า บาปบุญไม่มีสวรรค์นรกไม่มี ชาติหน้าไม่มี ปู่ย่าตายายพ่อแม่ไม่มีพระคุณอ้าว เชื่อเลยเชื่อง่ายๆเลยนะเออแค่ได้ฟังอย่างนี้ก็เชื่อง่ายๆเลยนะ ก็แปลก แต่ก็ ต้องเข้าใจว่าราชาในสมัยนั้นนะไม่ค่อยได้มี อ่า สนทนาธรรมหรือว่าได้ประสบการณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีประสบการณ์กับโลกภายนอกเนี่ยมีมีน้อยมาก เมื่อได้ฟังธรรมอย่างนั้นก็เชื่อ นะหันมาบันเทิงเริงลมลื่นรม เสพสมในกามสุข พระธิดาก็ เอ เห็น มีพระธิดาอยู่พระองค์หนึ่งนะของพระเจ้าองค์นี้ นางมีความระลึกชาติได้ถึงสิบสี่ชาติ ก็ระลึกชาติมาด้วยด้วยการทำสมาธินะการจากผลบุญที่นางได้ทำสมาธิมา ก็ระระลึกชาติได้ถึงสิบสี่ชาติก็ระลึกชาติมาเล่าให้ฟังมาเทศนาให้ฟัง ระลึกระลึกชาติคนนั้นว่าเมื่อทำดีแล้วขึ้นไปสวรรค์เมื่อ ท่านคนนี้ทำไม่ดีก็ไปตกนรก พระเจ้าอังคติ เอ๊จำชื่อไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจ ก็ อืมในนี้เขาก็มีมั้ง อ่ะแล้วไป <laughs> มองหาไม่ทันมองหาไม่เห็น ก็นางก็ เลยอธิษฐาน บอกว่าขอให้มีสมณพราหมณ์องค์ใด มาเทศโปรดสอนให้กับพระบิดานี้กลับคืน เตือนสติกลับคืนดังเดิมเถิดเสียงอธิษฐานนี้สะท้อนก้องไปถึงพระโสตถึงโสตของ พรหมนารทะก็เหาะมาต่อหน้า จำแรงกายมาเป็นสมณะ เหาะมาต่อหน้าพระเจ้า ราชาองค์นี้ราชาองค์นี้เห็นก็เฉยๆนะ เฉยๆว่าการเหาะได้ที่พระพรหมเหาะได้นี่เป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วก็พูดถากถางเยาะเย้ยยั่วยวนต่างๆ ถ้าหากว่าท่าน ว่า นรกมีจริงสวรรค์มีจริงโลกหน้าชาติหน้ามีจริง เราขอยืมตังห้าร้อยกหาปณะ แล้วชาติหน้าเราจะใช้คืนให้หนึ่งพันกหาปณะ พร้อมกับหัวเราะเยาะเย้ยถากถาง <laughs> อย่างผู้มีอำนาจ <laughs> อาตมานี่หัวเราะมีอำนาจบ้างป่ะไม่รู้ <laughs> ก็เลย เพราะ แต่พรหมนารทะก็วางเฉย มีอุเบกขาเพราะว่า พรหมนารทะเสวยชาติมาชาตินี้เนี่ย พระโพธิสัตว์เสวยมาชาตินี้เพื่อบำเพ็ญ อุเบกขาบารมี ก็วางเฉย แล้วก็แสดงธรรมต่อพระราชาว่า ควรวางตัวอุเบกขา มีสิ่งใดมากระทบก็ไม่ควรยินควรพิจารณาให้รอบคอบ พิจารณาให้รอบคอบว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร ถ้าดีก็ปฏิบัติตามนั้นไม่ดีก็พิจารณาออกไป เปรียบประดุจจะหนึ่งว่า เหมือนกับแผ่นดิน ที่ใครเทราดรถอะไรลงไปก็ไม่สะทกสะท้านสะเทือนก็ยังเฉยก็ยังคงเป็นแผ่นดินอยู่อย่างนั้น เมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้วก็ทำให้ พระราชานั้น โอ้ปริวิตก ถึงบาปบุญคุณโทษที่ตนเองได้ทำแล้วก็หันมา ทรงธรรมดังเดิมนะ นะ แวะมาสั้นๆอดีตชาติของอุรุเวลกัสสปะที่เคยถูกทรมานมาในชาตินั้น มาในชาตินี้ก็เหมือนกัน พระตถาคตแสดงเรื่องอดีตชาติให้ฟังแล้วก็แสดง อริยสัจสี่ให้กับ พระเจ้าพิมพิสารและก็หมู่ชนทั้งหลายฟัง จนสำเร็จเป็นโสดาปัตติผล เป็นโสดาบันเนี่ยสิบเอ็ดหมื่น สิบเอ็ดหมื่นคน แล้วก็อีกหนึ่งหมื่นคนนั้นได้เข้าถึงไตรสรณคม นะ ถึงไตรสรณคม แล้วก็ พระเจ้าพิมพิสารก็ตรัสทูลความเจตจำนง ของตนเองให้ฟังให้กับพระผู้มีพระภาคฟังว่า ความปรารถนาห้าประการของพระองค์ที่ตั้งใจไว้หนึ่ง เมื่อไร ประชาชนจึงจะราชาภิเษกตนเองเป็นพระราชา ประการที่สองก็ ประการที่สอง ขอให้พระสัพพัญญู ได้ตรัสรู้ พระบรมโพธิญาณ ประการที่สามขอให้เสด็จมาสู่แว่นแคว้นของตนเองก่อน นครอื่น ประการที่สามนั้น ขอให้ตัวเองเนี่ยได้เข้าไปสู่ สำนักของพระศาสดาแล้วก็เสวนาธรรม ก็ไม่ได้หมายถึงว่า ต้องไป ยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันอะไรอย่างนั้นอาตมานั่งอยู่นี่ก็เป็นสำนัก มีบริเวณต้นไม้นี่ก็สำนักมันอ่ายังไม่ยกถึงวัดนะ เอาแค่บริเวณนี้ก็เป็นสำนักของอาตมา แล้วก็ขอให้ได้เสวนาธรรมกับบรมศาสดา คำรบที่สี่ขอให้พิชิตมารตรัสเทศนาโปรดให้ฟัง คำรบที่ห้าขอให้พระองค์นั้น จงรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมของพระองค์ ทั้งหมดนี้ก็สมความปรารถนาแล้ว ก็ขอกราบทูลอาราธนานิมนต์พระพุทธองค์ ไปเสวยภัตตาหารไปฉันภัตตาหารในพรุ่งในวันพรุ่งนี้ที่พระนคร ซึ่งเราจะจัดเตรียมไว้ ต้อนรับพร้อมทั้งกับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด พระพุทธองค์ก็ทรง รับโดยดุษณียภาพเมื่อพระเจ้าพิมพิสารทราบว่า พระพุทธองค์ทรงทราบทรงรับนิมนต์แล้วก็ เวียนประทักษิณรอบ เวียนประทักษิณรอบ พระพุทธองค์สามรอบถึงตติยรอบถึงสามรอบ แล้วก็ลากลับ ไปสู่พระนครเตรียมจัดแจงภัตตาหารถวายพระพุทธองค์ในวันพรุ่งนี้ จบ เรื่องของอุรุเวลกัสสปะ แล้วก็พระเจ้าพิมพิสารจบไปตอนหนึ่งแล้ว คราวนี้ มาอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาแล้วคราวนี้เข้าถึงอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาละ ก็คือพระสารีบุตรและก็พระโมคคัลลานะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดคอยติดตามรับชมในฟันในวันพรุ่งนี้ต่อไป วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร